สำหรับเทรดเดอร์ที่กำลังมองหากลยุทธ์ที่เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพ และมีกฎเกณฑ์การเข้าออกที่ชัดเจน คลิปนี้จะนำเสนอแนวทางการเทรดทำกำไรฝั่งซื้อโดยใช้เครื่องมือทางเทคนิคเพียง 2 ตัวเป็นหัวใจหลัก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moneyverse จักรวาลการเงินครบวงจร ตอนเปิดคัมภีร์จุดเข้าออกด้วย Echo และ SuperTrend เคยสับสนไหมครับว่าเรามี indicator เต็มจอ แต่หาจุดเข้าออกที่มั่นใจไม่ได้ เลิกปวดหัวแล้วมาพบกับกลยุทธ์ที่ใช้เครื่องมือเพียงแค่ 2 ตัวเท่านั้น Echo Forecast Echo Forecast นั้นเป็นเหมือนนักพยากรณ์อนาคต ทำหน้าที่เป็นเครื่องมือคาดการณ์แนวโน้ม และระดับราคาในอนาคต เสมือนเป็นแผนที่นำทางว่าราคาอาจเคลื่อนตัวไปในทิศทางใด และไกลแค่ไหน 2. Super Trend Channel Super Trend Channel นั้นเป็นผู้คุมกฎแห่งเทรนด์ทำหน้าที่กำหนดกรอบราคา เพื่อบ่งบอกแนวโน้มและความผันผวนของตลาดณเวลานั้น โดยจะแบ่งเป็นกรอบบนและกรอบล่าง ซึ่งเป็นแนวรับและแนวต้านแบบไดนามิกที่สำคัญ สัญญาณเข้าซื้อ จุดเข้าซื้อที่คมที่สุด เราต้องมองหาสัญญาณ 2 ข้อนี้ให้เจอ ข้อแรก ราคาพุ่งทะลุขึ้นไปอยู่ในกรอบบนของ Super Trend Channel 2. เส้น Echo Forecast ชี้ขึ้นและอยู่สูงกว่าแท่งราคา การบริหารความเสี่ยง เทรดอย่างมือโปรต้องมีจุดถอย คือมี Stop Loss นั่นเองอะง่ายๆ เราต้องตั้ง Stop Loss ไว้ที่กรอบล่างของ Super Trend Channel จุด Stop Loss นี้จะสมเหตุสมผล เพราะอ้างอิงตามความผันผวนของตลาด จุดทำกำไร เป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชน เราจะปิดออเดอร์เพื่อทำกำไรเมื่อราคาเคลื่อนไปแตะจุดสูงสุดของ Echo Forecast ทำไมล่ะ ก็เพราะว่านี่คือเป้าหมายราคาสูงที่สุดที่ indicator คาดการไว้ให้นั่นเอง เรามาสรุป 3 ขั้นตอนการเทรดง่ายๆ ดังนี้นะ 1. เข้าซื้อเมื่อเข้าเงื่อนไข 2 ข้อนะ เงื่อนไขแรก ราคาพุ่งทะลุขึ้นไปอยู่ในกรอบบนของ Super 10 Channel เงื่อนไขที่ 2 เส้น Echo Forecast ชี้ขึ้นและอยู่สูงกว่าแท่งราคา 2. ตั้งจุดตัดขาดทุนหรือ Stop Loss ที่กรอบล่างของ Super Trend Channel 3. ตั้งจุดทำกำไรที่ยอดของ Echo Forecast ถ้าพวกเราอยากได้เทคนิคดีๆแบบนี้อีก บอกมากันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นทำไมไม่กด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ดูล่ะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ